สวัสดีครับผมเด็กชาย Songsatorn Ket นาวังมสองทับสี่เลขที่สี่สิบเจ็ดนะครับ วันนี้จะมาทำงาน Tessellation นะครับ อุปกรณ์ที่ใช้จะมีดังนี้นะครับ หนึ่ง ไม้บรรทัด สอง กระดาษ สาม เทปใส สี่ กรรไกร ห้า สี หก ดินสอนะครับ ขั้นตอนแรกเราก็จะวัดกระดาษให้ได้สองคูณสองนิ้วแล้วก็ตัดนะครับ ปุ๊ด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 ทุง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 ต่อมานะครับเราก็จะนำกระดาษที่เราตัดเอาไว้มาวาดนะครับ
กีกาฟีราตึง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 เจเกปีปอลีเปอเปอปาเดเปอ
หลังจากวาดเสร็จแล้วก็จะนำมาตัดนะครับ แล้วก็นำไปแปะเทปที่อีกด้านหนึ่งของกระดาษนะครับ
Yeah, yeah, six seven.
ขั้นตอนต่อมานะครับเราก็จะนำกระดาษที่เราตัดเอาไว้มาทาบลงบนกระดาษอีกแผ่นหนึ่งนะครับ แล้วเราก็จะวาดตามรอยที่เราได้ตัดเอาไว้นะครับ วาดให้เต็มกระดาษเลยนะครับ
ทุงทุงทุงซาหูตาตาตาซาหูดิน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 ดุนมาดินดินดินดุนลีลีลีลาลีลาโอกาเลลาโอกาลาบาเลลีนาบาเลลีนาบาเลลีนาอาปืดปืดปะตะปิ
หลังจากที่เราวาดเสร็จแล้วนะครับเราก็จะมาตกแต่งเพิ่มเติมนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นขั้นตอนการลงสีให้สวยงามนะครับ และนี่คืองานที่เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ